ปุจฉาครับ
วิสัชนา
ลูกเคยทราบมาจากเพื่อนๆที่อ่านหนังสือธรรมะบางเล่มครับบอกว่าถ้าเราเจริญมนต์เพื่อบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ทราบว่าเป็นบทอะไรแต่เพื่อนบอกว่ามนต์บางบทมันจะไปทำร้ายภูตผีปีศาจหรือสัมภเวสีถ้าเป็นแบบนี้ หรือถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงเราจะบาปไหมครับ
อืม พระพุทธมนต์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ไปทำร้ายใครไม่ได้มีเอาไว้เพื่อจะทำร้ายใครยกเว้นผู้ที่จะเป็นมิจฉาทิฏฐิเท่านั้น ผู้ที่จะเป็นมิจฉาทิฏฐิมันเหมือนกับน้ำกับความสกปรกอะ น้ำก็ไม่ได้อยากจะไปขับไล่ความสกปรกแต่มันเป็นปฏิปักษ์กันเองโดยธรรมชาติเหมือนกับโจรกับตำรวจอะ เหมือนกับพระกับขี้เมาอะประมาณนั้นอะ พระก็ไม่ได้อยากจะไปด่าขี้เมาเพราะขี้เมาเห็นพระแล้วมันก็ไม่ค่อยอยากมองหน้าพระประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอย่าไปบอกว่าพระพุทธมนต์พระพุทธเจ้าทำร้ายใครไม่ได้ทำร้ายใครไอ้ที่ไอ้ที่ผู้ที่โดนพระพุทธมนต์ทำร้ายก็แสดงว่าพวกเหล่านั้นเป็นพวก มิจฉาทิฏฐิ พวกที่ไม่มีสัมมาทิฏฐิ จบ
อ๋อมีปุจฉามาที่ผมด้วย วิสัชนานะครับ รบกวนปรับเครื่องเสียงในศาลาด้วยเนื่องจากในศาลาได้ยินไม่ชัดเจนแต่ข้างนอกศาลาชัดเจนกว่า
ใช่
ขอบพระคุณค่ะ
เสียงมันอู้ยี่อู้ยี่ฟังไม่รู้เรื่อง
ไปนั่งนอกศาลากันไหมครับ ข้างนอกเสียงดีมากนะฮะ
เออเมื่อกี้บอกแล้ว
เวลาผมเสร็จจากหลวงปู่เนี่ยพอผมลาหลวงปู่ผมไปข้างนอกเนี่ยผมเห็นหลายท่านไม่นั่งในศาลานะเดินวิปัสสนาอยู่ข้างนอก ตามสนาม
เพราะข้างในนี้มัน
มันก้องก้องก้องครับ
มันไม่ใช่กล้องหรอกเขาปรับมันก็ให้เสียงมัน บอกว่าลดเอโคเขาชอบเขาชอบพวก ไอเรามันพวกลูกทุ่งไงเขาชอบฟังสตริง
รบกวนพี่เจ้าหน้าที่เสียงนะฮะ
เออหูสตริงมันจะ
ขอบพระคุณครับ
จากลูกทุ่งไม่ได้
อ่ะใกล้วันพ่อแล้วนะครับมีปุจฉามาเกี่ยวกับพ่อเยอะเลยนะครับ